ครับ ตอนนี้เอ่อตัวนี้จะเป็นเครื่อง Canta นะครับ ขนาด สาม ลิตร รุ่น วี อี สาม เอ็น นะครับ การใช้งานนะครับ เริ่มต้นแนะนำให้เสียบปลั๊กกับไฟบ้านโดยตรงนะครับ ไม่แนะนำให้เสียบปลั๊กพ่วง แต่ว่าถ้าจำเป็นต้องต่อพ่วงจริงๆ ต่อแค่ตัวเดียว แล้วก็ตัวปลั๊กพ่วงให้มันเป็นตัวมาตรฐานนะครับ ขนาด สองพัน วัตต์ขึ้นไปนะครับ เราก็เริ่มเปิดเครื่องที่ตรงนี้นะครับ หน้าจอนะครับจะแสดงตัวอัตราการไหลนะครับ เป็นลิตรต่อนาทีนะครับ เป็นชั่วโมงรวมการใช้งานเครื่องนะครับ เป็นหน้าจอเวลาเรียลไทม์ขณะใช้งานเครื่องนะครับ ตัวเครื่องสามารถตั้งเวลาได้นะครับ โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าจอกระพริบ เราก็เลือกหมุนตั้งเวลาได้เลย ตัวเครื่องสามารถตั้งเวลาได้สูงสุด เก้าสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ เมื่อเราโอเคเราก็กดปุ่มได้เลย มันก็จะเป็นเวลาที่เราตั้งไว้ หรือว่าถ้าเราจะยกเลิกก็กดซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องเป็นขนาด สาม ลิตรนะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับเกินได้ โดยที่สามารถปรับได้สูงสุดถึง ห้า ลิตร แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ เวลาเราปรับตัวหน้าจอเขาจะกระพริบนะครับ ตัวทำให้ตัวค่าความเข้มข้นออกซิเจนที่ได้ มันเกินขนาดตัวเครื่อง ทำให้ค่ามัน drop ลงนะครับ ซึ่งเราจะไม่แนะนำ สูงสุดจะอยู่ที่ สาม ลิตรนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ไฟด้านบนนะครับ จะเป็นไฟแจ้งเตือน ถ้าไฟตรงนี้ขึ้นเป็นสีส้มนะครับ ซึ่งแสดงว่าตัวออกซิเจนต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ แล้วก็ถ้าไฟแจ้งเตือนตรงนี้ขึ้น อาจจะเป็นที่ตัวไส้กรอง หรือว่าเป็นปัญหาไฟไม่เข้า หรือว่าจะเป็นที่ตัวกระบอกสารเสื่อมได้นะครับ ก็สามารถแจ้งกับ service ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆทำหน้าที่คล้ายๆฟิวส์ไฟนะครับ มันจะเป็นตัวคอยกันไฟตกไฟกระชาก อย่างเช่นถ้าบ้านเราไฟดับเนี้ยมันจะเป็นตัวที่คอยกันไฟกระชากในเครื่องนะครับ มันก็จะเด้งออกมา ก็แนะนำว่าให้พักเครื่องประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ค่อยกดปุ่มนี้กลับเข้าไปใหม่ แล้วก็เปิดใช้งานเครื่องตามปกตินะครับ ช่องนี้นะครับจะเป็นช่องพ่นยานะครับ เวลาใช้งานให้เราหมุนตัวเกลียวออกนะครับ มันก็จะมีเสียงลมออกมานะครับ เวลาเราพ่นยามันก็จะใช้เป็นตัวแรงดันลมนะครับ แล้วก็เวลาพ่นยาแนะนำให้ปรับตัวอัตราการไหลนะครับ ลงมาอยู่ที่ประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการยืดระยะการใช้งานเครื่อง แล้วก็เป็นการถนอมเครื่องไปในตัวด้วยนะครับ ต่อมาช่องด้านบนจะเป็นช่องต่อสายซิลิโคนต่อกับกระปุกน้ำนะครับ เป็นช่องให้ออกซิเจนนะครับ เราก็ต่อสายซิลิโคนกับกระปุกน้ำตัวนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำไปที่กระปุก จะเห็นได้ว่าตัวกระปุกมันจะมีสองเส้นนะครับ เส้น min กับเส้น max ให้เราเติมน้ำอยู่ที่กึ่งกลางระหว่างกระปุกนะครับ เป็นน้ำกลั่นทางการแพทย์หรือว่าเป็นน้ำดื่มที่ต้มสุกแล้วก็ได้นะครับ ตัวน้ำนะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนทุกวันนะครับ เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรค แล้วก็ล้างกระปุกทุกครั้งที่เราเปลี่ยนน้ำนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำยาล้างขวดนมเด็ก หรือว่าน้ำยาอ่อนๆเอามาล้างกระปุกนะครับ เมื่อเราเติมน้ำเสร็จแล้วนะครับ เก็บกระปุกไว้ที่ด้านหลังเครื่องนะครับ มันจะมีห่วงยางให้ ให้เราต่อต่อไปให้เราต่อตัวสายให้ออกซิเจนเสียบจมูกหรือว่าแคนนูล่าที่ด้านปลายของกระปุกได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวด้านปลายตัวสายก็คล้องกับคนไข้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนด้านหลังเครื่อง
ไม่สามารถให้ออกซิเจน
จะเป็นไส้กรองของตัวเครื่องนะครับ ที่เราต้องคอยดูแลรักษา
ประมาณนี้เขียน
ชั้นแรกจะเป็นไส้กรองฟองน้ำหยาบนะครับ ตัวนี้แนะนำว่าให้ล้างผ่านน้ำเปล่าทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละครั้ง แล้วก็นำมาผึ่งลมให้แห้ง ไม่แนะนำให้ตากแดดนะครับ เพราะว่ามันอาจจะกรอบได้แล้วก็ฉีกขาดได้นะครับ
ก็
ตัวต่อมานะครับจะเป็นไส้กรองละเอียดด้านในนะครับ
แล้วแต่อันนี้มัน
ของ Canta จะเป็นไส้กรองแบบกระดาษนะครับ ตัวนี้ไม่แนะนำให้ล้างน้ำนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราเผลอไปล้างน้ำมันอาจจะเปื่อยยุ่ยแล้วก็เป็นขุยเข้าไปในเครื่องได้นะครับ
อ่าอันนี้ก็คือเป็น
แนะนำว่าให้เปลี่ยนทุกๆหกถึงสิบสองเดือนนะครับ
นี้ก็หมุน
หกเดือนก็อาจจะลองถอดเช็คมาดูก็ได้ว่ามันเปลี่ยนสีเป็นสีเทาเข้มหรือว่าสีดำหรือยัง ถ้าเปลี่ยนแล้วก็สามารถเปลี่ยนไส้กรองได้เลย
อยากให้เหมือนกัน ก็จะไม่ได้ไม่ได้แบบนี่ แต่บางคนไม่ใช้ก็หมอบอกว่าเอองั้นไม่ใช้ติดเลยก็ไม่ต้องใช้ครับ พ่นยา
ต่อมานะครับในการ ตั้งเครื่องนะครับ แนะนำให้ตั้งบนพื้นบ้านพื้นกระเบื้องปกตินะครับ ไม่แนะนำให้ไปตั้งบนพวกพื้นพรมหรือว่าพวกเสื่ออมน้ำมันต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเขาต้องระบายความร้อนทางด้านข้างด้วย แล้วก็ด้านล่างด้วยทำให้ถ้าเกิดเขาไม่สามารถระบายได้ เขาจะเกิดการ overheat แล้วก็ตัดการทำงานไปในตัวเองนะครับ แล้วก็ห่างจากกำแพงอย่างน้อยหนึ่งฟุตนะครับ
ผมว่าพี่เป็นลูกค้าแล้วเราเป็นพนักงาน
ต่อมานะครับในการขนย้ายเครื่องนะครับ ให้เรายกเครื่องในแนวตั้งแบบนี้เสมอนะครับ ไม่แนะนำให้นอนเครื่องหรือว่าตะแคงเครื่อง อะไหล่ข้างในเขาอาจจะเสียหายได้ หรือว่าเสียงการทำงานของเขาอาจจะดังขึ้นได้นะครับ
หมอเขากำลังจะออกจากโรงพยาบาล
ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ
บอกว่าให้กลับ